ในชีวิตการเป็นนายหน้า พี่อ้อนเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยเจอทรัพย์แปลกๆ สวัสดีค่ะ พี่อ้อนพัชรินทร์พิสารไพโรจน์วันนี้พี่อ้อนจะมาแชร์ประสบการณ์ การเจอทรัพย์แปลกของพี่อ้อน เชื่อไหมคะว่าตั้งแต่ทำงานมาพี่อ้อนเจอบ้านหลังหนึ่งแปลกมาก ก็คือเวลาเข้าไปรับทรัพย์เนี่ยบ้านมีสภาพลักษณะเหมือนบ้านผีสิงเลยทำไมถึงพูดอย่างนั้นรู้ไหมคะ บ้านหลังนั้น เวลาที่เข้าไปเนี่ยมองปุ๊บเนี่ยบ้านมันจะทะมึนทะมึนแล้วภายในบ้านจะเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสำนัก พอพี่อ้อนเห็นปุ๊บก็รู้สึกชะงักกึก อุ๊ย แล้วก็รู้สึกเลยค่ะว่าโอ้วันนี้เราเจออะไรเนี่ย แล้วพี่อ้อนก็บอกเจ้าของนะคะในวันที่ไปเจอพี่อ้อนยังไม่บอกเจ้าของยังไม่ถ่ายรูป พี่อ้อนก็บอกเจ้าของว่าพี่คะ ช่วยคลีนนิ่งบ้านก่อนได้ไหมคะแล้วขอช่วยทำความสะอาดแล้วนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอัญเชิญท่านไปอยู่ที่อื่นแล้วพี่อ้อนถึงจะมาถ่ายรูปให้ เชื่อไหมคะว่า ทรัพย์ชิ้นนี้พี่อ้อนขายได้ภายใน3เดือน หลังจากที่เจ้าของทำความสะอาดเสร็จก็แจ้งพี่อ้อนพี่อ้อนถึงจะเข้าไปถ่ายรูปพอถ่ายรูปอะไรลงไปเรียบร้อยคุณเชื่อไหมว่าสภาพบ้านวันแรกกับวันที่ไปถ่ายรูป เป็นคนละหลังกันเลย ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเทคนิคดีๆนะคะที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้หรือว่าเวลาที่คุณเข้าไปเจอบ้านที่ไม่เรียบร้อยหรือไม่เป็นระเบียบพี่อ้อนอยากจะบอกว่าคุณแนะนำให้ เจ้าของทำความสะอาดหรือเราอาจจะแนะนำบริษัททำความสะอาดให้เขาพี่อ้อนเชื่อว่า บ้านแต่ละหลังหรือทรัพย์แต่ละทรัพย์มีเนื้อคู่ของมันค่ะถ้ามันสะอาดดูดีเรียบร้อยมันจะทำให้คุณขายทรัพย์นั้นได้อันนี้คือเทคนิคดีๆนะคะสำหรับการขายทรัพย์อยากเรียนรู้เทคนิคดีๆเพิ่มเติม ติดต่อชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ